Hands up high, we burning up the sky. We got the dance all crazy, got the club on fire. I like the way you dance, you got me in a trance. My baby, she don't mind at all. Girl, I got you so high, and I know you like. So come on, push it on me. If it feels alright, we drop it low and bring it up. No, she doesn't mind. I, she doesn't mind. I, she doesn't mind.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซลล์ตัวเล็กอีกแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามการกดถูกใจนะครับในช่องของผม ขอบคุณกำลังใจสำหรับทุกท่านที่ติดตามกัน วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาชมสุดหล่อคันนี้ครับผม D-Max นะครับ X Series รุ่น M เกียร์ออโต้นะครับผม ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยจะต้องเพิ่มอีก เจ็ดพัน ก็จะกลายเป็น หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาท ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับคร่าวๆให้ฟังกันว่าเจ้า X Series เนี่ยนะครับมันมีอะไรที่พิเศษกว่ารุ่นปกติธรรมดาทั่วไปบ้างนะครับโดยเฉพาะรุ่น M คันนี้ ไปชมกันครับ โดดเด่นเลยนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือโลโก้ Isuzu สีแดง ที่ดูสปอร์ตมาแต่ไกลเลยครับ สติกเกอร์คาดบนฝากระโปรงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ เป็นสัญลักษณ์ตัว X แบบนี้ เด่นๆเลยครับ และนี่สัญลักษณ์ของ X Series อีกหนึ่งจุดนะครับ ล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว สีดำเงา โลโก้ Isuzu สีแดงแบบนี้ สปอร์ตสุดๆครับ สติกเกอร์กราฟิกลายเท่ๆ คาดฝากระโปรงหน้าและคาดจรดมาถึงด้านท้าย สัญลักษณ์ X Series ที่ฝาท้าย โลโก้ Isuzu สีแดงที่ฝาท้ายเช่นกันครับ และที่เห็นเด่นชัดอีกอันหนึ่งนะครับ roll bar ตัวนี้ครับผม ดูแล้ววิ่งบนท้องถนนจะรู้เลยว่านี่คือ X Series นะครับ เบาะหนังทรงสปอร์ต ลวดลายพิเศษสำหรับ X Series พร้อมกับปักโลโก้สัญลักษณ์ตัว X ไว้ด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับ ดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดงที่พวงมาลัยเลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับ พร้อมด้วย Paddle Shift นะครับ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย หน้าจอ Infotainment นะครับ ที่ใหญ่รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย สัญลักษณ์ตัว X ที่คอนโซล คอนโซลเดินตะเข็บสีแดงนะครับ พวงมาลัยก็เช่นกันครับ เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดง รวมทั้งเบาะด้วยนะครับ รวมๆแล้ว ถ้าเป็น X Series เนี่ย ก็จะเน้นการตกแต่งที่ เน้นไปทางโทนตัดกับสีแดง สำหรับในรุ่นเกรด M Auto ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาด้วย รวมถึงช่องชาร์จ มือถือ ยู เอส บี นะครับ โดยที่ให้มาจะเป็น ยู เอส บี ซี ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมพาไปชมรอบคันของ Isuzu D-Max X Series คันนี้แล้วนะครับ สรุปรวมๆให้ฟังนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้างใน X Series นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วก็ ปุ่ม Paddle Shift นะครับ ด้านหลังของพวงมาลัยนะครับ การตกแต่งภายในที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็สัญลักษณ์ X นะครับ ทั้งภายในและภายนอก และนี่คือทั้งหมดนะครับของ X Series ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของผมมาจนถึงตอนนี้ ฝากทุกท่านช่วย support ด้วยการกดถูกใจคลิปให้กับผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเซลล์ตัวเล็ก ผมจะขึ้นช่องทางในการติดต่อให้กับทุกๆท่านนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจในรถยนต์ Isuzu อยู่ทุกรุ่น สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับ เซลล์ตัวเล็กยินดีให้บริการ ส่วนเจ้า X Series คันนี้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ กระบะสักคันหนึ่งนะครับ ใช้นะครับผมก่อนสงกรานต์นะครับ แนะนำให้ทำเรื่องไว้ตอนนี้เลยนะครับ X Series นะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ออกได้ทั่วอาชีพครับ ซื้อรถกับเซลล์ตัวเล็กไม่ไม่ยากเลยครับ เซลล์ตัวเล็กพร้อมที่จะแนะนำทุกท่านนะครับ ในทุกๆด้าน ต้องการข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมนะครับ ทักหาเซลล์ตัวเล็กได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอครับ สำหรับวันนี้เซลล์ตัวเล็กขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบพระคุณมากๆจากใจเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงครับ ที่รับชมคลิปของเซลล์ตัวเล็กๆฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดถูกใจคลิป กดติดตามช่องของเซลล์ตัวเล็กๆนะครับ ไว้จะทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณจากใจเซลล์ตัวเล็กๆครับ